ถ่ายเป็นหลักฐานไปเลยถ่ายเป็นหลักฐานไปเลยครับว่า
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
ครับผม
มาถึงนี่แล้วถ่ายเป็นหลักฐานไปเลย
เกจิชื่อดังของจังหวัดเลย
วิดีโอครับวิดีโอ
แล้วแกขึ้นมาไงอ่ะ
วิดีโอครับ อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่เลยครับตรงไหนของเลย
หลังกุฏิวัดป่าม่วงไข่
ดูวิวนะคร
เก
เลยมันยังไม่ถึง
ับ
จิเมืองเลยฮะหลวงพ่อขันตีครับ
สวยมากครับ
ไม่ถึงสักทีเพราะมันเลย
<laughs>
สุดเลยครับวิว
ไล่หน้ากล้องไปทางโน้นได้พี่ไล่ไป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 เอาไว้ได้
ขอตรงนี้หน่อยพี่เก่งเขากลับตรงนี้ ให้มันได้
ร้องเพลง ไม่ พี่ต้อมอ่ะผมตอนแรกจะตกลงไอ้รถคันนั้นแล้วบอกรถ
อยากขึ้นกล้องอ่ะผมมาแล้วทางนี้นะครับ
เฮ้ย
นี่นะนี่นะ ขึ้นได้ไหมคุณหมอ จะลง ลงขึ้นนะ อัน เนี่ยนะลงนะ ยอดยอดมานี่เลย ซ้ายสุดเลยครับ ซ้ายสุดเลยครับ
ประคองซ้ายหน่อยประคองขวาหน่อย
ซ้ายสุดเลยประคองมา
นี่ดีกว่า ปลอดภัย
เดี๋ยวยกล้อหน้า
<laughs>
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปมาถอยหลังนิดนึงก็ได้ถอยหลังนิดนึงก็ได้ มาเลยมาเลยมาเลยเอาไป เปิดไปเลยครับเปิดเลยครับไปเลยไปเลย
อย่าพร้อมอย่าพร้อม
ซ่อมรองเท้าครับ รองเท้าหลุด
ช่างมาเหรอครับ
ไม่สั่งช่างรองเท้ามาครับช่างมัน ช่างรองเท้ามัน
สวัสดีครับ นู่นถ่ายพี่ไทยซิกเดย์
เดย์ครับ
ATM มาเมื่อวานนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
ไม่มีเลยหนังหมูอ่ะมีแต่กระดูกหมู เป็นก้อนๆเลยกระดูกหมู ไม่ได้
ร้านนั่นแหละ
กล้วยบางบา ผมมาข้ามนี้
ดูในรูปในรูป
พร้อมอ่ะพร้อมทีบอ่ะ มีวิดีโอเว้ยมีวิดีโอ ไม่ได้ไม่มีอะไรครับตอนนี้
ยันมาสักมัน ไม่เดี๋ยว ไปนั่งกินข้าวบ้านไอ้ก๊อกเลย มาค่ะ
ก็ช้อนก็น้ำ
อ๋อเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนใช่
ใส่น้ำเหรอ น้ำผมนี่หมดแล้วเหรอ
ช่างมาร์ค ช่างมาร์ค
ช่างเยอะๆ
Careful
Dangerous Check it very พี่กาย ภูบักไดภูบักได ภูบักได ไอ้ที่ยอดตัดอ่ะ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ประเทศมือไม่พาย ใช้เท้าพาย
ปิดสวิตช์ก่อนพี่
จะอ้วกก็ไม่อ้วก ก็อืดพออมตั้งกันนะ
สุดแล้วครับ
เหลืออีก5 โล
เหลือ5 โลอีก5 โลครับอีก5 โล
กลับทางเดิมนี่ยากกว่านะพี่หมอ
อีก5 โลแล้วก็ลงแล้วครับ
โอเค
อีก5 โลถึงจุดยอด
โอ้รับน้องดีนะ
ย่าย่า ยิ้มค่ะ
ไอ้พวกที่
มองนี่นะ
แล้วเมื่อวานไอ้พวกที่บอกให้กรีด ปิดเปิดแผลไว้รอแล้วก็
พี่หมอกลับไปมือเป็นไง กูกรีดไม่ได้มือมันสั่น SRC Enduro ครับวันนี้เรามาบอกรักกันที่ด่านซ้ายครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของ 360 เป็นจุดไฮไลท์จุดสูงสุดของ 360 เลย ลองดูบรรยากาศรอบๆครับ
สวยมากครับ
สวยมาก หายเหนื่อยเลยครับ สบายครับนี่ และนี่เฮียเฮงครับผู้ ประสานงานที่ เลย Enduro ครับ ถ้าไม่ได้เฮียก็วันนี้เราคงเหนื่อย
บางเฟรม
ถ้าไม่ได้เฮียนะสบายกว่านี้ดาบครับ โอ้โห
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสุภชัยครับ เลย Enduro นี่แหละครับ
ครับ
ทางสวยมากครับ
พี่สุเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศการขี่
สวยทางสวยบรรยากาศสวย เพื่อนน่ารักทุกคน
เพราะคนรู้ใจไม่มา ตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ พี่ครับ ตรงนี้เรียกว่ายอดอะไรวะ จุดชมวิว 360อ๋อ
จุดสูงที่สุด 360
ไม่ใช่ขี้ๆนะพวกเราเนี่ย ดูพี่หมอแล้วก็ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อ้วก
โอ้โห
กลัวไม่สอบผ่าน
ใครไม่ให้ผ่านเดี๋ยวผมด่ามันเอง พี่หมอเป็นไงบ้างครับทริปนี้
สนุกครับโอ้โหเรียกว่างานรับน้องผมนี่ผมถือเป็นงานรับน้องนะ
แล้วรูปที่พี่หมอนอนนี่เป็นการ
ใครอยาก
กลัว
สร้างภาพ
จะไม่ผ่านด้วย
ไม่ใช่เรื่องจริง
ใครอยากอยู่ SRC Enduro ต้องมา test ที่นี่ครับ
ถูกโอ้โห
ถ้าถึงจุดตรงนี้ได้เราให้อยู่
ผ่านการตัดตัว
ดูดิ
นี่คนนี้
พี่หมออยู่ในแผนทำทีม
นี่เรา GS Trophy เดียวส่งเอาหมอเอาพี่หมอไม่คนลงนะ
เอ้ ยไม่ได้แล้วครับ
นี่คือการฝึก GS Trophy
ไม่ได้แล้วครับ
ถ้ากลับไปไม่ได้อย่างนี้อย่านะอย่านะ
มาซ้อมใช่ไหม
ยินดีครับยินดีรู้จักน้องๆทุกคนนะแล้วก็ขอให้ได้เที่ยวกันอีกเร็วๆนี้นะ
ครับผม
ตุลานะตุลา
ตุลาครับ 22 ตุลาครับเตรียมตัวเลยครับ
เตรียม
อ้าวเดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าไปดังหย่องครับ
อ๋อได้
ถามกูไหม